ให้ดูลูกสาวด้วยหรือเปล่า
ฮะ มีลูกกี่คน
มีคนหนึ่ง
มีอีกคนหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่ง
มี มีสองคนคนตายแต่ผู้ชายตายแล้วแล้วเหลือผู้หญิง
แล้วเหลือคนเดียว
จ้ะแล้วก็หลาน ก็เลยที่บ้านก็เลย
ไม่ได้หน้าเหมือนเหมือน
มัน ที่บ้านเกี่ยวกับพวกโรควิญญาณอะ
ใครเป็นเชื้อจีน
ทั้งหมดเลย
จีนจีนหมดอ่ะ จีนที่ไหน
อ่าไม่รู้อ่ะ <laughs> อากง จีนอ่ะไม่รู้ว่าคนผู้เฒ่าผู้แก่ ตายหมดแล้วก็ไม่ค่อยรู้